โอ้ย ละนอ ละบุญเอ้ยบุญพลาที่เฮาสร้าง คือหนทาง เส้นใหญ่ พี่น้องบ้านนาจานเอ้ยเป็นบันไดให้ไต เป็นบันไดให้ไต ขึ้นสวรรค์สันฟ้า ไปเห็น หน้า นอพระศรี บุญพาลาวมี โอ้ย โอ้ย นอ ละนา นี่ละทานผู้ฟังลำเอ๋ยละฟังเอาเรือเด้อทานคณาจารย์นักปราชญ์ฉันขออนุญาตต่อหันเข้าส่วนกุศลผลพลาบุญนี่คือทรัพย์ที่สมบูรณ์เป็นทุนทางกายใจส่วนกำไรคือสุขล้น แม่นว่าโจรสิมาปน ปนบุญเอ้ยกะคือ เก่าบุญที่เฮา สั่งไว้ยังฟังแน่นแก่นใจ พุทธศาสนาสุภาษิตเก่าไว้ว่าปุญญังโจเลหิทุหะนัง บุญอันจนเอาไปน้ำบ่ได้สับก่อนใหญ่ติดตัวเฮา อาจแค่ว่าจิตจะมาตับปังควรทำเพี้ยนควรควยเอาสั่งสมแต่วันนี้สร้างคุณงามความดีไว้ เป็นเครื่องจำละใจให้บริสุทธิ์ผุดพอง เดินตามของของพระพุทธเจ้าเอาไว้อย่าปล่อยไหล กว่าสิเป็นบุญได้หากยากยิ่งขนา นับโฮมทุนแห่งทุนทรัพย์และญาติฟงพงเสือเสียสละปัจจัยสั่งทางจิตใจ ใสสะอาดสิ่งที่บ่ควรขาดคือบุญกิริยาวัตถุสิบเด้อพี่น้องสินำป่องเขาบอนดียังบ่ได้ดีดีให้ยอส่วนลงพ่องามคือบุญกิริยาวัตถุสามย่นยอดตามให้มันได้คือหนึ่งทานนาไม้ บุญสำเร็จด้วยการให้ทำทานบริจาค สอง ศีลละไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลบอกให้จำไว้อย่าสะลืม สาม ภาวนาไมบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาพาใจปลื้มบุญตื่มทวีคูณ สุโขปุญญาสา อุจจโย ควรสร้างสมขึ้นซึ่งบุญเหตุให้มีสุขล้น เห็นหนทางเมือหน้า ย้อนศรัทธาคือความเชื่อ เมื่อมองเห็นแจ่มแจ้งแสดงไว้บาปบุญ จิตใจบ่ว้าวุ่นได้จัดแจงแป๋งทาน จัดอัฐบริขารครบครันเตรียมไว้ ตัวอย่างในวันนี้เพิ่นจัดงานอันยิ่งใหญ่ เฮ็ดบุญประจำปีบุญประเพณีแล้วบ่แล้ว เฮาสามัคคีกัน ซอยกันเฮ็ดผ้าป่าไทบ้านพร้อมกับทีมงานหมอลำพวงเพชรกาละพันธ์สมพงษ์มาพร ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ผู้ทานมื้อนี้วันนี้มีอายุวรรณะสุขะพละ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ให้ร่ำร่ำรวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ทำมาค้าขึ้นสุผู้สุคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ อย่าไออย่าป่วย สุขภาพแข็งแรงสุคนสุคน ปีหน้าฟ้าใหม่เฮามาพ้อกันอยู่หม่องนี้อีกเนาะ อันลำนี่บ่แม่นหยังเด้ ลำมัดจำคุณพ่อผู้ใหญ่เพิ่นไว้ซั่นเด้ เฮ็ดผ้าป่านี่ก็เฮ็ดผ้าป่ามัดจำไว้เด้อพ่อผู้ใหญ่เด้อ ปีหน้าปีสิมาจ้างบ่จ้างกะซ่างเด้อ หมอลำกับเวทีเครื่องเสียงสิมาตั้งอยู่หม่องนี้ล่ะ เฮานัดพบกันหม่องนี้เนาะ โอเคเนาะ แม่นแล้ว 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 โอ้ยเนาะ ปีหน้าปีสิมา ในปีนี้ก็ให้แข็งแรง แข็งแรง ทำมาค้าขึ้น ร่ำร่ำรวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ล่ะท่านผู้ฟังลำเอ๋ย บัดนี้หมดเวลาแล้ว บัดนี้หมดเวลาแล้ว เว้าซื่อๆ ดอก ยังอีกไกลเนาะ ราตรีนี่ยังยาวอีก ยังอีกยาวไกล เว้าซื่อๆ ใกล้สิหมดเวลาแล้ว หันมาเอิ้นสั่งเจ้าคุณพ่อศรัทธา ทั้งคุณแม่ศรัทธา ใกล้เวลาพอดีละวางสัญญาไว้ โลกสีไลลาแล้ว น้องสีไลลาแล้ว หนีไปงานใหม่ ขอฝากจิตฝากใจไว้นำพ่ออีกซ้ำ ไว้นำแม่อีกซ้ำ นำผู้บ่าวพ่อลูกอ่อนผัวเพิ่นอีกซ้ำ ให้นำจ้างอีกเทื่อรุ่น เทื่อหน้าพุ้นลูกสิบ่เอาเพลง เด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ เทื่อหน้าพุ้นลูกสิบ่เอาเพลง จักสิบซาวใบแดงสิซอยเหลือเต็มที่ ฉันได้มาครั้งนี้ไหมตี ครั้งแรกเพียงเป็นแขกความบาน ให้จำไว้อย่าลง หาลูกกับเต้าโคงขึ้นที่ภูมิสถานหาน้องกับเต้าโคงขึ้นที่ภูมิสถานกะสิงอยอีสาน คิดหำขานิ่งแรงเศร้าพี่น้องเอ๋ยเพิ่นยังว่าอายุ วันนาสุขาภาลานั้นมีน้ำกัน พร้อมพามมีประจำทุกมือยามเจ้าปรารถนาอนาคตข้างหน้าหรือหากว่าปัจจุบันแนวใดๆคือกันให้มังมีเรียได้อายุนั้นของชีวิตให้อยู่ยังมีอายุยืนนาน ตลอดกาลเป่าสารยาได้มีภัยตองวันนั้นให้ผิวพรรณผุดผ่อง คือทองหลอม หลอมให้คนย่อยกย่องผิวผ่องสง่างามสุขานั้นขอให้สุขเลิศล้ำปราศจากความทุกข์สุขทั้งกายทั้งใจบาดนางนอนยืนนิ่งตลอดยิ่งสายซ้ำมาฟังลำขับคัง พลานั้นขอให้เมียพลัง มหาศาลแก่กาประจำลางอย่าห่างคิงมีพลังยอดยิ่งประดุจดังไพศาลหานุมันแผงดีทรงพลังเทียมเท่าอบโยกภูเขาโยนข้ามกระแสทานลำคา พลังแขนพลังขามีพลังยอดเยี่ยม ดังฉันเบาดอกเก่าพร ขอ จบก่อนเพียง ย่อ ขอ จบก่อนเพียง ย่อ ฝากเป็นสอขอสอไว้ให้ทาน ให้คนฟังให้พี่น้องบ้านนาจานในปี ใหม่ พี่น้องเอ๋ยให้ตลอดปลอดภัย สุขสดใสสาบสาน สุขสดใสสาบสานเด้อคุณทาน จงเจริญเจริญเด้อ ให้รวยรวยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยละนอ ให้พี่น้องอยู่ดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เด้อร่ำร่ำรวยรวยถือหวยรวยลอตเตอรี่เด้อเอาล่มซาคนหลายใจ บ้าเนี่ย
นี่ล่ะเพิ่นยังว่าเด็กน้อยดมกาวผู้เฒ่าว่าเด็กน้อยอัปรี บัดผู้เฒ่าเรีย หมอยข้าเจ้า หมอยข้าเจ้า
เปียกก็เปียกแต่สั่งกระดอกกระเดียแต่เปียกหมดหรอไหม ข้ายังก็เขียวคือบ่ข้าหอดข้อมันผุนน้อง
ข้อกะข้าอยู่ข้าข้อเลยไปหาหมอเถอะเนี่ยหมอเลยถามคุณเป็นอะไรคุณพ่อใหญ่โอ้ยจักไม่หยังดอกข้าข้อว่าท่านอ้าปากให้หมอดูหน่อยสิ คุณหมอเอาไฟสายซอยหน่อยส่องปั๊บลงโอ้หมอรู้แล้วเป็นโรคเดียวกันกับคุณหมอ <laughs> หมอก็เรียกคือกัน พอผู้ใหญ่ฮะว่าเตยไปเรื่อยๆเงินอยู่น้ำพอผู้ช่วยจักเราไปใส่อย่างนี้พอผู้ช่วยนั่นนะ เราเป็นผู้ถือเงินซะนี่ หากันอยู่อย่างนี้บ่เห็นจักพอผู้ช่วยไปอยู่ใส่มาไปอยู่แก่ใดมุมใด
ว่าจังสัน บ่แม่นว่าบ่ทันได้เก็บบ่ทันได้รวบรวมอยู่เงินจ้างหมอลำบ่แม่นว่าจังสัน บ่เป็นหยังดอกพอผู้ใหญ่รับผิดชอบคนเดียวก็ได้ดอกเนาะ มาเต้ยกันเถิดท่าจ๋า มาเต้ยกันเถิดท่าจ๋ามาเถิดพี่อามาเต้ยด้วยกันมาสุขมาสันเอามาพันกันจะได้คนเดียวไม่เสียอารมณ์มาเถิดพี่อาจะพาสุขสมพาพ่อให้กลมสุขสมไทยน้องขอจังกายน้องขอจังกายคู่กับพี่ชายสนใจพี่ยากับพี่ชายสนใจพี่ยากะจังว่ามา น้ำเตยจังว่ามา น้ำเตยผู้ใดบ่เคยมาเตยให้มวนบ่เคยมาเตยให้มวนบ่เคยมาฟอดให้มวนบ่เคยมาเตยให้มวนนะขอเชิญชวนเตยอยู่ยวนสู่แต้มสู่แต้มไอ้สู่แต้มสู่แต้มสู่แต้มไอ้สู่แต้มสู่แต้มแต้มฟอนเข้าใส่กันดอกนานี่นาอานวลในนานี่นานวลในนาดอกกะดังอาหอมอยู่ประมาณดอกจิกดอกจานบานยำนาแรงแก้มสาวแดงถูกใจใช่ไหม หอมยวนกวนใจ ใช่ไหมล่ะ ฟังเสียงแคนสุดแสนอาลัยเป่าเป็นเพลงไทยเราจะเรงรามให้กอดนวลน้องประคองสาวให้ดมแก้มข ไม่ถือสาถ้าจูบน้องนั้นอย่างนั้นนะให้ชื่นอุราดังฟ้าปราณี จังว่ามีลำเตยมาจ้ามาเตยเตยกันเขาใส่ เตยกันเขาใส่ เตยกันเขาใส่ ฟ้อนกันเขาใส่ เตยกันเขาใส่ เตยกันเขาใส่เมื่อยละไปเมื่อยละไป เตยกันเขาใส่ เตยกันเขาใส่เต้นให้ถึงใจเมียเท่าไหร่ให้เล่ง ให้เล่งอ้อให้เล่งให้เล่งให้เล่งอ้อให้เล่งให้เล่งเสียงแสงแม่นแข่งกันห้องปิ่นอยากจะเอ้ยชนะจำไอ้ได้ อยากจะเอ้ยชนะจำไอ้ได้มันเสียวในนายหัวใจเด้ มันเสียวในนายหัวใจ น้อ
บัมถนัดนักหนาเพลงบัมถนัดนักหนาขยับเข้ามาสินวลนงพี่จะขยายเป็นวงดังจุดประสงค์นงยาให้สนุกเหมือนหนาวตามตำราพี่เตยบัมพี่จะไหมแม่ทำจังหวะพี่ตำแล้วจะทำเบาๆจังหวะพี่ตำแล้วจะทำเบาๆพี่เมานะจ๊ะคนดีพี่เมานะจ๊ะคนดีแม้ตำสองที่น้องสีทลาไม่ใช่เพียงแรงปัญญาดงเสทลาพี่คอยประคองพี่จะรังน้องและตำเบาๆเอามาบัมมาลองมาต่ำมาบัมค่อยๆยิ้มบานๆเนื้อแม่มากน้อย ยิ้มละลาพวงเอ้ย <coughs> ยิ้มไปใส่ผู้บ่าวบ่เลย ยิ้มบานๆเนื้อแม่บางน้อยทางคอยสี่คอยซุนขอซุนจะคำขอต่ำจะขังขอต่ำทางหลังทางห่างให้ก่อนมี mor lam สิบ่ให้ช้ำจำทายให้ขอซุนพุ่นน้ำอะไรคนไข้นาบะไลคนไข้นาโอหันขึ้นมาตำไม่โอหันไหวไหวโอตำไทยตำไทยตำไทยโอตำไทย ยังเข้ามาเลย
ลำบ่ทันตกผงเวลาโลกหักมาลัยบ่อยากไก่พี่น้องเวลานั้นหนักด่วนมายานี่ตีสองกระจังหัวปอดมันเถอะ แล้วแต่หมอลำเป็นเห็นไหมหัวหน้า
<laughs> เอาสั่นบอก วัน ก็เมื่อยอยู่ที่คนเนาะมันก็หลายมือหลายก็ได้ เนาะอดเอาเนาะ ครับผม โอ้ยมันร้องเพลงนั่นบ่เป็น ธรรมเนียมไทยมันต้องไปล่ามาไหวเนาะคุณพ่อผู้ใหญ่เนาะ เป็นลำทั้งยาว ฮะ สามเพลง สามเพลงห้อยขอให้จักสี่เพลงจะเปียงอยู่รอให้จักสี่เพลงมาแล้ว เอาเลย ตากล้องเขาก็เมื่อยแล้วขาแข็งแล้ว สวน เป่าไล่น้อย แน่หน่อยครับ ครับท่านสวน หมอแค้นสวนนี่เป็นคนเป่าแค้นมวน อย่าเป่าแห้งหลายแล้วขันยอง ลิ้นแค้นไอ้เสียหักลิ้เท้า ไปล่ามาไหวเด้อพี่น้องบ้าน นาจารย์ของเฮาก็ให้อยู่ดีมีแห้ง มื้ออื่นอย่าลืม ทำพิธีท่องพระพุทธศาสนา สงกรานต์ปีใหม่ ของคนไทยให้รดน้ำดำหัวพ่อแม่บุปการี โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องควม กวมน้องหายกำมันอยู่ พี่หมอลำคิดหอดสู่ สิเมื่อบ้าน แม่นลาก็ลืม โอ้ย ที่เมื่อบ้านละแม่นลาก่อนลืม โอ้ยนอโอ้ยนอ ลันนา มาบัดนี้สมกระบวนคนแล้วศิลาลง ไว้สากร หมอลำก่อนขอเศร้าพักยังนี่ เอามาจุด โอ้ยหนอ ตั้งหมอแค้นเลยเว้ย ถึงเวลาแล้วหมอลำก่อนสิขอหยุดพักยังนี่เศร้าไว้นี่แน่นอน หมอสมพงษ์สิลาจากพี่น้องลาจากจำจร ลาเลือดสาวคิมพรสิห่างไกลวันนี้ ลาละเด้อหานี่น้องพี่ทั้งสอง ความปองดองเคยมี อย่าเสียไหลลืมไว้ ลาตายายคนเฒ่าชราการกายแก่ ลาพ่อแม่และญาติพี่น้องในพงเสือนี่สู่คน ลาปู่ตาลายาโซนเจ้าภาพใหญ่ในงาน ซุมลูกหลานมาโฮมในส่วนบุญหนุนตัง อยู่ทั้งหลังทั้งหน้านี่อาวอาน้อยใหญ่ ผมขอลำลาไป อรุณไข่เบิกฟ้านภาแกง นี่ส่องแสง ใกล้สีแก้งพ้นผ่านราตรี อรุณสีความมาคมแสงไฟฟ้า ลาคุณลุงคุณป้าผู้ฟังลำ ใกล้สีหง แสงอาทิตย์สอดพุ่งกำลังขึ้นนี่ลื่นลัง ลาอีกครั้งผู้ที่นั่งชมเชย เลยเวลาสัญญานี่เพิ่นหาเอาไว้ ลาตึงไฟนี่อ่อนแจ้งนี่แสงนวลใสผ่อง ไมโครโฟนเสียงทอง ผู้เพิ่มห้อยอ่อนตอน เสียงสะท้อน แม่นสงไก่สิไหลเมือ โอ้ยลา ขอขอบคุณทุกๆ ท่านผู้มาร่วมสโมสร หมอลำสมพงษ์มาพร สิส่งพรในแถมไทย ให้คุณยาย คุณป้า คุณตาทุกๆ ท่าน ญาติพี่น้องวงมานมาทำบุญมื้อนี้ ตนข่อยสิส่งพร โอ้ย บุญกุศลมื้อนี้ ขอให้กลับเต้าย้อนหันอวยคืนกลับหาคุณพี่กำนี้ หาเจ้าภาพศรัทธาผู้แต่งบุญวันนี้ สุขสวัสดีพร้อมมาฟังลำพร้อมพำ ผมสมพงษ์หมอลำนะ สิอวยพรสำทายศรัทธาทาน จงเจริญ ศรัทธาเจ้า จงเจริญ สิไลเมือ โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ยละนา เอาละครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อ เต้ย เอา